สวัสดีครับผม Toy Kitsada ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา เดิน photo walk กัน1วันนะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือน้องบีมนะครับผม สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับน้องบีม
วันนี้เราจะไปร้านหมูนะคะ
โอเคเดี๋ยวผมจะ insert หน้าร้านให้นะครับ
ร้าน donut สุดน่า
งั้นเราไปกันไป ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ถนนนิมมานนะครับผมช่วงวันหยุดนะครับ อากาศก็ อึมครึมเล็กน้อยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ
สตรอเบอรี่ waffle เอาเอสเย็นหวานน้อยแก้วนึง
ใช้นางแบบหรือขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คอนเซปต์รายการนะครับผม เราก็จะต้องถ่ายรูปกันมาเริ่มเลย เราจะใช้ตรงขอบนี้เป็น foreground นะครับผม3 2 1แกล้งเผลอน้องบีม น้องบีมสั่งเมนูอะไรไปบ้างครับ
สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่กับ waffle charcoal
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเป็นพ็อปถ่ายรูปกันนะครับผม ให้น้องบีมโผล่มาจากตรงประตูนะครับแล้วเราจะมาถ่ายกัน3 2เดี๋ยวเราจะมาถ่ายด้านหน้ากันนะครับ3 2 1 5 โมงขึ้นแบบเผลอๆครับ3 2เราจะให้น้องบีมยืนอยู่ตรงหน้าร้านพอดีนะครับผม3 2 1ขึ้นไปข้างบนหน่อยนึง แกล้งเผลอ 3 2 3 2ไปอีก ไปอีก ดี โอเค เราจะถ่ายเมนูอาหารนะครับ เราจะมาถ่ายตรงนี้กันนะครับ3 2 1 3 2 3 2 1คราวนี้อยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้3 2มาครับเราจะเดินทางไปต่อกันที่ร้านที่2นะครับ
ใช่ค่ะ
น้องบีมจะพาไปร้านไหนครับ
ร้าน cheva&chavee ร้าน donut อีกแล้ว
โอเคครับ
donut
<laughs> donut ไปร้านที่2นะครับไปกัน ไป
ถึงแล้วร้าน cheva&chavee เดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน
ไปดูเมนูกันร้านที่2นะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันหน้าร้านนะครับตามสไตล์รายการเราต้องถ่ายรูป มาถ่ายรูปกัน อยู่หน้าร้านเลยน้องบีม3 2 1 3 2 1เดี๋ยวเราจะเอามุมตรงนี้บ้างตรงนี้สวยดี เตะเท้าออกมานิดนึง3 2 3 2กินไปเลยเด้อ
ได้
3 2หันมานิดนึง3 2อีกทีหนึ่ง3 2เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนกันต่อครับน้อง
ร้าน korikori ค่ะ
บีม
ร้านชามุก เราต้องเติมน้ำตาลในเลือด
ไป เป็นร้านที่3กันแล้วนะครับไปกัน
ที่ผ่านมายังไม่มีน้ำตาล
เรามาถึงกันแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วค่ะ ตรงนั้นเห็นไหม น่ารักมาก
โอเคป่ะไปกัน มีอะไรบ้าง
มีทั้งนมแล้วก็ชาใสค่ะ เขาบอกว่าเมนูใหม่เป็น white malt กับโฮจิชะ
อ๋อหมูชิชะนะครับ นี่ครับเมนู อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มถ่ายรูปกัน ร้านที่ 3นะครับ ร้านชื่อ korikori นะครับผม อยู่ข้างถนนเลย
น่ารัก
เอาตรงนี้ก่อนครับ นั่งเลนน้องบีมตรงนี้แล้วก็เหยียดเท้าออกมา เหยียดขาตรงอ่ะ แบบเอียงนิดนึง3 2 1 3 2 1ค่อยๆหันมา3 2 3 2เลนส์ที่ผมใช้ตอนนี้เป็นเลนส์50 EF นะครับผมทำ review ไว้แล้วไปดูกันได้นะครับ เสยผมแบบเมื่อกี้3 2 1จับผมนิดนึง ใสๆคาวาอี้ close up ครับ เพิ่มยิ้มหน่อยน้องบีม เพิ่ม ยื่นมาฝั่งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชามาแล้วนะครับต่อไปเราจะถ่ายกันต่อนะครับ มีแดดเล็กๆ3 2 1ตอนนี้เราอยู่ซอยไหนครับ
17.5
ครึ่งหนึ่ง
เราแอบมาเจอร้านหนึ่งน่ารักมากเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไปเราไปดูกัน ครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันต่อนะครับผม 3 2 1แล้วก็จะติดโคนสีเหลืองหน่อยหนึ่งนะครับผม 3 2เอาหน้ารับแดดแบบนั้นแหละ3 2 1หันมานิดนึงยิ้ม เมนูจะเป็น ชาพีชแล้วก็ชาเขียวนะครับ
มัทฉะ
มัทฉะนะครับ ถ่ายหน้าร้านตรงๆนะครับ บิดแบบเมื่อกี้หันหลังก่อนหันหลังก่อนแล้วก็บิดมา3 2อีกทีหนึ่ง3 2ตอนนี้เราก็มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วนะครับน้องบีม
โค coco corner
เป็น ใช่ Coco Corner เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้นะครับ
รถมา
ตรงนี้นะครับ เมนูก็ได้มาแล้วนะครับ สวยมากจริง มาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันเลยนะครับในร้าน 3 2 1เดี๋ยวเราจะเอาแดดจากข้างนอกเข้าไปข้างในหน่อย 3 2สวยๆ3 2 1 3 2 1เดี๋ยวเราไปดูมุมข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมนี้นะครับ พร้อม3 2 1 มุมนี้นะครับ เราจะใช้กิ่งไม้เป็น foreground นะครับผม น้องบีมหันมา3 2 1 ทีหนึ่ง3 2 1แกล้งหัวเราะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ การทัวร์ photo walk วันนี้แล้วนะครับน้องบีมเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ ของกินเพียบเลย ได้รูปด้วย
แล้วเจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งสภาพอากาศขนาดนี้นี่ผิวเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
อุ้ย tie-in ปะเนี่ย tie-in ปะเนี่ย
tie-in ใช่แล้ว
โฆษณาเขาปะเนี่ย
<laughs> ใช่
เนี่ยขนาดคนนะคะยังหิวน้ำเลยอะแล้วผิวเราจะแบบไม่หิวน้ำได้ไงผิวแห้งผิวขาดน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องไป
ป่ะเดี๋ยวเราจะพากันไปที่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไปกัน วันนี้เราก็จะพาน้องบีมมาดูแลผิวให้วิตามินผิวกันที่เช็คอิน clinic หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำบ้างคะ
ทาง clinic จะมีตัววิตามินดริปผิวนะคะ บำรุงผิวหลังจากที่โดนแดดมานะคะทาง clinic จะแนะนำเป็นวิตามินดริปอะโลเวล่าไว้นะคะช่วยป้องกันแสงแดดหรือว่าโดนแดดมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ โดนแดดจากหน้าก็จะแนะนำเป็นทำเป็น peeling นะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนกันแล้วก็เมโซหน้าใส ตัวนี้ก็มีค่ะ
หากใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆด้านผิวหนังและความงาม สามารถเข้ามาใช้บริการขอคำปรึกษาได้ที่เช็คอิน clinic ตรงข้ามมารินพลาซ่าหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จบกันแล้วนะครับน้องบีมเป็นยังไงบ้างครับ
เติมอาหารให้ผิวเรียบร้อยสบายมาก
ครับน้องบีมฝาก IG ไว้หน่อยครับขึ้นตรงไหนดี
ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
ติดตามกันได้นะคะ
ครับ ก็ ลากันไปก่อนครับวันนี้
เดี๋ยวไว้ EP หน้ามาอีกนะ
ครับบ๊ายบายน้องบีมไปก่อนนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ